สี่ราศีดวงแรงแซงโค้งโชคลาภเด่นรวยส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสี่ราศีดวงจะรวยส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้แก่ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ เรียกว่าเป็นราศีที่มีดวงโชคลาภโดดเด่นแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นโชคก้อนใหญ่แต่ก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินที่จะมาแบบไม่คาดฝันและเป็นจังหวะโอกาสที่ดีทางด้านการเงินของชาวราศีมังกรจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่บวกมากขึ้น ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายนเรียกว่าเป็นราศีที่ดวงดาวด้านการเงินมากองรวมกันเยอะที่สุดทั้งในเรื่องของรายได้โชคลาภเป็นจังหวะที่ราหูย้ายออกและจะมีดาวพฤหัสส่องสว่างได้อย่างเต็มที่ส่งผลให้ชาวราศีตุลจะมีข่าวดีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการร่วมหุ้นลงทุนการเจรจาซื้อขายส่งผลต่อเนื่องไปยังเรื่องของการเงินที่อาจจะได้เงินก้อนส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่นเป็นราศีที่มีโอกาสได้จับเงินก้อนโตในช่วงสิ้นปีและยังมีเรื่องของโชคลาภมาให้ลุ้นอีกด้วย ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นราศีที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันแม้ว่าอาจจะมีบางคนที่ต้องกังวลในเรื่องของราหูที่ย้ายเข้ามาซึ่งต้องบอกก่อนว่าดาวราหูไม่ได้มีแต่เรื่องลบหรือว่าเรื่องร้ายเพียงอย่างเดียวบางครั้งในหลายตำราก็มีระบุว่าราหูเป็นดวงดาวแห่งโชคก้อนโตได้ด้วยเช่นกันในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ชาวราศีกันนั้นมีโชคลาภที่โดดเด่นจะได้อะไรมาแบบฟุกๆถูกรางวัลอาจจะมีข่าวดีทั้งด้านการเงินเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวรายได้ประจำก็จะมีความมั่นคงเข้ามาในชีวิตเพิ่มมากขึ้นเพราะจังหวะดวงดาวส่งผลดีทั้งสองด้านทั้งในเชิงโชคลาภและความมั่นคงของชีวิตแต่อาจจะต้องเตือนในเรื่องของสุขภาพและในเรื่องของอุบัติเหตุให้มากเป็นพิเศษ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนเรียกว่าเป็นราศีที่ดวงมาแรงแซงโค้งในช่วงปลายปีนี้เลยทีเดียวเป็นราศีที่เด่นในเรื่องโชคลาภหากชอบลงทุนกับความเสี่ยงให้เชื่อในตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องลางสังหรณ์การมีซิกเซนส์ที่ดีขึ้นหรือว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ บ้าน อาจจะทำให้เกิดโชคลาภที่ดีกับชาวราศีพฤษภ แต่อาจจะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าราศีนี้เป็นราศีที่ดวงแรงบทจะดีก็ดี แต่ช่วงแรงไม่ดีอาจจะต้องฝากเตือนในเรื่องของทุกขลาภ แต่หากในช่วงโค้งสุดท้ายของปี คุณมีโชคได้เงินรางวัลมา อย่าลืมแบ่งไปบริจาคไปทำบุญ โดยเฉพาะการทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลจะส่งผลดี หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ